สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาติด สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ป้ายทะเบียนแบบ เอาให้มัน อ่าสวยๆเลยนะครับ วิธีการติดนะครับเขาจะมีอันนี้มาให้นะครับ เวลาที่เราไปต่อทะเบียนเขาจะมีแผ่น สติกเกอร์มาให้แล้วนะครับ เราก็จะ อ่าเวลาติดนะครับ เราต้องให้ด้านนี้มัน ออกมาด้านนอกนะครับ แบบลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งมันจะเหนียวๆนะครับ แปะอย่างนี้นะครับ เราก็จะง่ายๆนะครับ เราก็จะแกะอันนี้ออกมานะครับ แกะออกมาก่อนนะครับ อันนี้เราดูแนว อ่าเราวางน่าจะประมาณนี้นะครับ เราวางแบบนี้เลยนะครับ ขอบนี้ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีขอบยาวๆนี่ผมตัดมาให้มันเล็กๆแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนะครับ อ๋ออย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องออกหมดนะครับ ให้มันค้างไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาวางไว้นะครับ ว่า มันอยู่ลักษณะไหนนะครับ เราวางไว้ให้มันพอดีกับอขอบ สองด้านนะครับ พอวางไว้พอดีเราก็จะกดตัวนี้ลงไปนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางนี่ลงไป ค่อยๆรีดนะครับ รีดอากาศออกนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับสวยๆเลยนะครับ พอได้เราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะเอาเนี่ยนะครับ ไปแปะที่รถได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะตัดมุมออกนิดนึงนะครับ เพื่อเพราะว่ามุมเนี่ยมันชอบ มันชอบเอ่อหลุดออก เราจะตัดมุมออกนิดนึงแล้วเราก็จะไปติดรถกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ รถผมนี่จะแปะไว้ด้านข้างนะครับ ตัดมุมออกนิดนึงนะครับ ตัดมุมออก มันจะได้ไม่หลุดนะครับ เราได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะแปะไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมเช็ดสะอาดแล้วนะครับ รอยเก่ามันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะแกะออกเหมือนเดิม แกะออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะแปะลงไปนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเราก็จะได้ป้ายทะเบียนสวยๆนะครับ นะครับก็นี่จะเป็นวิธีนะครับในการติดสติกเกอร์ป้ายทะเบียนรถนะครับผม เพื่อนก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ